ธาตุกล่องข้าวน้อย องค์นี้ อายุ ประมาณสัก200-300 ปีที่แล้ว ก็เป็นเรื่องราวของ แม่กับลูกชายที่กำพร้าพ่อทำไร่ทำนาตามปกติ เป็นคนขยันขันแข็งนะตามที่คนเก่าคนแก่ท่านพูดมาเป็นคนขยันขันแข็งแต่ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ ขาดความยั้งคิดก็เลยได้ฆ่าแม่ตัวเอง แล้วสำนึกผิดถึงได้สร้างธาตุองค์นี้ขึ้นมา
แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนามันเฮ็ดบ่ได้ทำนาบ่ได้เพิ่นก็เลยเจ้าของที่เพิ่นก็เลยเอาเข้าวัด
ฮอดกุฏิหั่นตัว นั่นน่ะ
มันไปเฮ็ดนาแล้วมันนั่นต้องควายก็ท้องไข่ขึ้นลูกเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงพ่อแม่เพิ่นเว้าให้ฟัง
มันก็วางซั่นแล้วเกิดมาก็เห็นโลด มาเข้าโรงเรียนนี่
มันก็ไปบ่ายไปซูนบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวนี้แม่ก็เกือบ80แล้วเด้อ เกิดมาเห็นโลด200กว่านี่มีอยู่แล้วธาตุ200 300
ขอพรขอลูกขอหยังนำเพิ่นก็ได้
ได้สมปรารถนา
มาขอลูกน้อยไปเลี้ยงเพิ่นก็ได้เพิ่นก็มาคารวะเพิ่นก็มาปลง
ที่พากันมาดูนี่ก็ ยายแก พูดง่ายๆก็ ลำบากเนาะ มาเลี้ยงลูกๆยังค่าอย่างเงี้ยความหมายก็เป็นลักษณะ แต่ว่าจะไม่ให้ขัดกันกับทางนู้น ลักษณะเพราะว่าทางนี้ก็เป็นคนทางนู้น <laughs> ก็เลยไม่ให้ขัดกันก็ลักษณะก็กรมศิลป์เขาก็เคยคุยนะเขาก็กรมศิลป์เขาก็พูด ไม่อยากให้ขัดแย้งกัน นี่ธาตุของข้าน้อยวัดทุ่งสะดอก ธาตุของข้าน้อยบ้านตาทองจบ มันก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องไม่ใช่ที่อื่นที่ไกลก็มันก็ไม่ได้ว่ามัน ว่าใครจริงไม่จริงมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันที่ว่าเรามาดูอะไรกันแน่ เพราะว่าต่างคนที่พูดเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาสร้างก็มีแต่ พูดขึ้นมาก็เหมือนยายนะแกก็เกิดมาก็เห็นก็เหมือนเรานี่แหละเราเกิดมาก็เห็นเพียงแต่ว่าใครจะค้นคว้ารู้ตัวกันแค่นั้นเองนี่ก็ได้
จักเพิ่นแล้วเพิ่นถือ
บ่มาซูนมาต้องโลดแบบว่าให้เป็นโลดนั่นนะ บ่ได้มาฝันมาหยังแบบว่า มาซูนมาตำเอาโลดจั่งซี้นะ ก็เฮ็ดให้
หนทางก็ออกนี่ตัวตะกี้
งัวควายอยู่ซี้ก็ไปซูน
ออกว่างนี่หนทาง
ควายไถนาอยู่ดีดีก็ท้องไข่ขึ้นล้มลง ก็เลยมาคารวะก็เว้าก็เซาก็ลุกขึ้นกินหญ้าไถนาได้ จั่งว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้บัดนี้เพิ่นมาเข้าวัด
ที่ว่าเห็น อย่างนี้ก็คือเป็นการบูรณะ ใหม่ โดยได้ ของบจากกรมศิลป์ โดยได้พูดคุยกับท่านผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรมท่านลงพื้นที่ ก็เลยได้ขอความอนุเคราะห์ท่าน ก็เลยได้งบมา ได้บูรณะ